พ่อจ๋าพบคนดูแลหัวใจแล้วนะครับ หลายคนอยากรู้ไหมว่าคนที่พ่อจ๋าอยู่ด้วยแล้วฮิวใจที่สุดตอนนี้คือใคร ก็คือตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตาเทเลทับบี้หรือราบูบูนะครับ จะเรียกราบูบูเทเลทับบี้ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสแล้วก็เป็นที่กำลังนิยมของคนที่เป็นนักสะสมสิ่งของนะครับ สะสมตุ๊กตาสะสมเครื่องเล่นของเล่นนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็ต่างพากันซื้อลาบูบู ซื้อตุ๊กตาเทเลทับบี้นะครับ แล้วก็บาร์บี้ทรีเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยพ่อนกเขาก็มีไว้นะ ไม่ใช่หวานจงหวานใจอะไรหรอกนะครับ เป็นตุ๊กตาที่ของพ่อนกเองนะครับ ที่พ่อนกเขามีไว้นะครับพ่อนกเนี่ยเขามีไว้เพื่อเป็นการฮิวใจแล้วก็เป็นการสร้างกำลังใจให้ตัวเขานะในการต่อสู้กับชีวิต ส่วนน้องอาอายเนี่ยเขาก็มีไว้เพราะว่าหนึ่งคือด้วยความเป็นเด็กเนี่ยเขาก็อยากได้อยู่แล้วพ่อนกเขาก็จัดให้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เข้าไปรับชมก็แสดงความคิดเห็นเนาะไปต่างๆนานาเลยนะครับนะบางคนก็บอกว่าอยากให้ได้มีคนดูแลจริงๆนะครับ ซึ่งนกพงศกรก็ยังไม่พร้อมหรอกเนาะก็ต้องรอเรื่องงานอีกหลายอย่างนะครับ กว่าจะมีก็ต้องใช้เวลานะครับ ต้องให้ทุกอย่างมันคงที่ก่อนตอนนี้หน้าของนกพงศกรก็ยังไม่เข้ารูปเข้ารอย ทางเจ้าตัวเองเนี่ยก็ออกมาขอโทษทุกคนด้วยนะที่ตอนนี้ยังไม่เห็นหน้ายังไม่เอาหน้าให้ใครเห็น เพราะว่าหน้าของนกพงศกรเขาก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องการให้มันลดบวมลงก่อน แล้วก็ให้มันหายดีก่อน ทุกอย่างคือให้แบบว่าเข้ารูปเข้ารอยก่อนทุกอย่างจะโอเคนะครับอ่ะวันนี้ก็มาฝากแล้วเนาะสำหรับคนที่รักน้องอาอายนะครับ ก็ติดตามชีวิตน้องอาอาย Real Story ของน้องอาอายไปก่อนนะครับ กับกิจกรรมของน้องในต่างๆนานาในที่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวทางเพจเขาเอามาลงไว้นะก็ต้องศึกษาด้วยนะครับว่าเป็นเพจจริงเพจปลอมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพจปลอมระบาดเยอะมากๆเลย บางคนเอาคลิปไปลงเป็นของตัวเองก็มีนะครับ แล้วก็ไปลบออกอย่างเงี้ยเพื่อสร้างรายได้อย่างเงี้ยไม่โอเคนะครับ ทางเจ้าของเขาก็แนะนำมาแล้วว่าอย่าทำแบบนี้อีก ถ้าเกิดเราจะเอาคลิปเข้าไปเนี่ยไม่ดีเนาะให้เป็นการแชร์จากคลิปเจ้าของจริง ๆ ดีกว่าแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปอย่างเงี้ยดีกว่า หรือถ้าเกิดเราจะตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแนะนำว่าอย่าไปตัดต่อเลย อย่าไปเอาคลิปเข้ามาตัดต่อ มันไม่ดีทำเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์การพูดการบรรยายอย่างเงี้ยดีกว่านะครับ เพราะว่าเราถ้าจะพูดแล้วเราก็เลือกที่จะพูดในสิ่งที่ดีให้กำลังใจศิลปินดีกว่าจะมาพูดในทิศทางลบๆ หรือเราไปรู้อะไรมาแล้วก็ไปว่าเขาทั้งๆที่เรายังไม่ได้กลั่นกรองอะไรอย่างนี้นะ เราพูดก็พูดให้กำลังใจศิลปิน พูดในสิ่งที่ดีให้กับศิลปินนะครับ อย่างเงี้ยโอเคกว่า ส่วนเรื่องหวานจงหวานใจก็อ่ะสรุปแล้วคือยังไม่มีนะครับ หวานใจก็คือลาบูบู <laughs> ตุ๊กตาน่ารักเรียงๆกันนั่นก็คือสิ่งที่ฮิวใจพ่อนกได้นะตอนนี้ แล้วก็น้องอาอายเขาก็มี 3 ตัว